ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้านคาเฟ่ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ของ อำเภอ แก่งกระจาย จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวเพชรบุรี ก็เลยมาแวะ search ดูว่า มีร้านกาแฟไหนน่ากิน ก็เลยเลือกที่นี่ที่จะมากินกาแฟ ก็สำหรับใครที่ ไม่เคยมา ก็ลองแวะมาทานดูเนาะบรรยากาศ โดยรอบก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบเนาะก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบเนาะสำหรับคาเฟ่นี้ ก็สามารถเดินถ่ายรูปกับภูเขาใบหญ้า กับต้นกระทันถิน หรือต้นมะขามอย่างนี้ได้นะครับ <laughs> สำหรับใครมาแล้วก็แวะทานกาแฟได้ ก็เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกันว่ากาแฟ ร้านเขา อร่อยไหมทำไม คน ถึงมาท่องเที่ยวกันตรงนี้โอเคครับ ก็สำหรับน้ำก็จะมีทั้งกาแฟ น้ำมีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารเครื่องดื่ม หลายอย่างให้เลือกกินเนาะก็ใครที่มาก็แวะทานชิวๆเป็นการพักผ่อนได้นะครับสำหรับใครที่มาก็อย่างเช่นแก้วนี้ก็จะเป็น มะนาวโซดา <laughs> ก็ เดี๋ยวเราต้องเดินทางอีกก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะ